ครับ ไง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้ หนูได้ทำงานชั้นสูงจริงๆแล้วบัดนี้
เอ้ยเลยได้ทำงานสูงดีแค่ไหนล่ะ
โอ้
ก็บอกว่าอยากทำงานสูงๆไม่ใช่เหรอ
ทำงานสูงๆเนี่ยทำงานสูงๆอีหลี
<laughs> สูงพอไหมล่ะ
ก้าวขาจน
<laughs>
กระดึบกระดึบ
พูดมากมานี่มา
<laughs>
จับ
ไอ้ยา สักครู่นะคะห้ามมองตังก่อน
เอาตั้งสิ ปิดก่อนก็ได้ที่โทรศัพท์ใครวะ
ทำ โอ้ยเสียงโทรศัพท์
เบียนทางนั้น ไปถอยไป ไปขยับไม้ไปโน่นเลยข้างหลัง
ขยับไม้
เอามาไปหลอกกัน
โอเค ไปรอถ่ายอยู่ทางโน้น
จับได้เหรอวางก็ได้กล้อง
ไปถอยไป โอเค
เลยไปก่อน
แผ่นสุดท้าย ใส่แผ่นสุดท้ายแล้ว เอาแล้วเสร็จแล้ว
เหลือนี่นะ
โอ้ แล้วใส่น็อตอีก
กระเป๋ามาเนี่ย เอ้ยเมื่อยก่อนนั่งพักก่อน
กระดึบกระดึบกัน เออ
อ้วนขนาดเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจนมาเป็นอันนี้ โอ้ยครั้งแรกที่ได้ขึ้นที่สูงนี่
เนี่ย
นี่ว่าสูงเลยนี่คือครั้งแรกเลยเนี่ยเด้ อ่ะ <laughs> ทุกอย่างคือครั้งแรกของฉัน <laughs> เอาจริงๆ เออ ไม่งั้นไม่เก้งไม่กลางไม่กะอย่างงี้หรอก
เก๋ๆกังๆ
อืม
กังๆเก๋ๆ
<laughs> จนมือไม้อ่อน
เหนื่อยกันเลย เดินไปเดินมาดูดิ
<laughs> ทำอยู่
แต่ข้างเดียวนี่ วันละข้างพอ
คนละข้าง
เออ
<laughs>
นี่ทีนี้
เดี๋ยวคุณต้องใช้หน้าจอนี่อีกเนี่ยเนี่ย
นี่ใส่กันย้อนนี่
ใช่ นี่ ใส่ตัวที่เป็นรูน็อตรูฮะ ไม้ไว้ หน้าจอมืดมันไม่อัตโนมัติให้ เออเราต้องปรับอยู่เรื่อยเลย
ไม่อัตโนมัติแล้วอัตโนมือ
นั่นดับไปแล้ว
ต้องอัตโนมัติหรอก อะไรอัตโนมัติแล้วอัตโนมือเลย
เอ้ย ใช้พลังแขน
มันไม่มีแม่เหล็ก เรียบร้อย ก็นี่ครับใส่กันย้อนหรือกันสาด นะครับสำหรับ ผนังบ้าน ประมาณนี้แหละนะฮะคลิปนี้ก็นี่ครับใส่สังกะสีกันย้อน นี่ ป้องกันฝนสาดเข้าไปในบ้านนะครับนี่เราใส่ข้างใต้ไม้ฝาแล้วเราก็ยิงทับ แล้วก็ยิงลงไปในหลังคา จบครับ
โอเคเสร็จสับเรียบร้อย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ